ผ่านมานะครับเราได้ศึกษาสมการวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์เราดูทั้งสมการองค์ประกอบต่างๆนะครับรวมถึงทำแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ไปแล้วนะครับตอนนี้คำถามก็คือว่าถ้าจุดศูนย์กลางไม่ได้อยู่ที่ศูนย์ศูนย์ครับเปลี่ยนไปอยู่ที่จุด เอช เค จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะอาศัยแนวคิดของการเลื่อนกราฟครับถ้าเราเริ่มต้นพิจารณาสมการวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ประเภทที่วงรีนี้คร่อมแกน x นะครับเราจะพบว่าสมการที่มีการเปลี่ยนแปลงจากจุดศูนย์กลางที่ศูนย์ศูนย์ไปอยู่ที่ เอช เค นั้นจะได้วงรีที่มีสมการเป็น x ลบ h ยกกำลังสองส่วน a ยกกำลังสองบวก y ลบ k ยกกำลังสองส่วน b ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง เจ็ดจุดสำคัญของวงรีวงนี้จะมีพิกัดเป็นอะไรครับเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับหนึ่งก็คือจุดศูนย์กลางต้องเป็นจุด เอช เค ครับคราวนี้จากจุดศูนย์กลางเนี่ยเนื่องจากกราฟของวงรีเนี่ยเป็นกราฟที่คร่อมแกน x การเดินทางจากจุดศูนย์กลางไปพบจุดสองจุดก็คือจุดโฟกัสก็มีการเคลื่อนที่ตามแนวแกน x เป็นระยะทาง c หน่วยเพราะฉะนั้นจาก เอช เค เมื่อมีการบวกเข้าไปลบเข้าไปด้วย c ในแง่ของแกน x จุดสองจุดนั้นที่เป็นจุดโฟกัสก็จะมีพิกัดเป็น h บวกลบ c แล้วก็ k เอาอีกทีนึงครับจากจุดศูนย์กลางเดินออกไปอีกหน่อยครับเป็นระยะทาง a ก็จะพบจุดปลายแกนเอกหรือจุดยอดของวงรีวงนี้ เมื่อมีการบวกและลบ a ในแง่ของแกน x ทำให้เราได้ว่าจุดยอดของวงรีวงนี้นะครับก็คือ h บวกลบ a k และทำนองเดียวกันครับการเคลื่อนที่จากจุดศูนย์กลางไปพบจุดปลายแกนโทก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของแกน y ครับเปลี่ยนแปลงลักษณะที่มีความยาวเท่ากับ b ดังนั้นจุดปลายแกนโทก็จะมีพิกัดเป็น h k บวกลบ b ครับและนี่ก็คือพิกัดของเจ็ดจุดสำคัญของวงรีนะครับประเภทที่วงรีวงนั้นเนี่ยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ เอช เค แล้วก็คร่อมแกน x ครับ